เมื่อเราเชื่อว่ายังไหว ร่างกายก็จะไม่ยอมแพ้ ในทุกช่วงของชีวิตไม่ว่าเราจะทำงานหนักแค่ไหน หรือกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่เต็มไปด้วยความท้าทายเพียงใด สิ่งหนึ่งที่เป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญ ไม่ใช่กำลังกายที่แข็งแรงที่สุด แต่คือความเชื่อในใจว่าเรายังไปต่อได้ เรายังไหว ความเชื่อเล็กๆนี้ เปรียบเสมือนประกายไฟที่คอยจุดแรงให้หัวใจ ทำให้ร่างกายลุกขึ้นยืนอีกครั้ง แม้ความเหนื่อยล้าจะกดทับ ทำให้สมองมองเห็นทางออก แม้ปัญหาจะดูเกินกำลัง และทำให้เราก้าวต่อ แม้ปลายทางยังมองไม่เห็นแสงสว่างก็ตาม ขอเชิญพบกับเรื่องราวที่สะท้อนพลังของความเชื่อในตนเอง ที่ทำให้คนธรรมดาคนหนึ่ง ยืนขึ้นใหม่ได้ เรื่องเล่าเร้าพลังกับผมปัญญาศักดิ์ พูลสวัสดิ์ เอกชัยคือพนักงานโรงงานธรรมดาที่ทำงานมานานกว่า สิบห้า ปี ชีวิตไม่ได้มีอะไรหวือหวา เขาตื่นเช้า ทำงานหนัก และกลับบ้านค่ำทุกวัน แต่ช่วงหนึ่งของชีวิต เขาต้องแบกรับปัญหาหลายอย่างรุมเร้า ภาระหนี้สิน การงานที่กดดัน และสุขภาพที่เริ่มอ่อนแรง วันหนึ่งเขาเหนื่อยจนแทบล้มลงกลางสายพานการผลิต เพื่อนร่วมงานรีบพาเขาไปพัก เอกชัยกำมือแน่นและพูดกับตัวเองเบาๆว่า ฉันยังไหว ไม่มีใครได้ยินคำพูดนั้น แต่ร่างกายของเขากลับตอบสนองทันที หัวใจที่เหมือนจะหมดแรงกลับเต้นจังหวะมั่นคงขึ้น สมองที่พร่ามัวเริ่มชัดเจน และเขายืนขึ้นอีกครั้ง หลังจากวันนั้น เอกชัยเริ่มปรับชีวิตใหม่ เขาออกกำลังกายสม่ำเสมอ ฝึกหายใจเพื่อลดความเครียด จัดระเบียบการเงินใหม่ และเปลี่ยนความคิดจากไม่ไหวแล้ว เป็น ฉันยังไหวและจะทำให้ดีกว่าเดิม ไม่ใช่ว่าเขากลายเป็นคนเก่งในทันที แต่เขากลายเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อชีวิต ไม่กี่ปีต่อมา เอกชัยได้รับตำแหน่งหัวหน้าทีม เขามักบอกน้องๆเสมอว่ากำลังกายเริ่มจากร่างกาย แต่กำลังใจเริ่มจากคำที่เราบอกตัวเอง พูดว่ายังไหว แล้วลองก้าวต่ออีกนิด คุณจะเห็นว่าตัวเองเก่งกว่าที่คิดเยอะเลย ก่อนจากฝากบทกลอนข้อคิด เรื่องเล่าเร้าพลัง ตอน เมื่อเราเชื่อว่ายังไหว ร่างกายก็จะไม่ยอมแพ้ แม้เหน็ดเหนื่อยใจหม่นจนแทบท้อ ยังยืนต่อเพราะเชื่อมั่นไม่หวั่นไหว เพียงเอ่ยคำยังไหวในหัวใจ ก็เหมือนได้แรงใหม่ให้ก้าวเดิน ศรัทธาตนคือพลังอันยิ่งใหญ่ ชุบหัวใจให้ฮึดสู้ทุกขัดเขิน ล้มอีกครั้งก็ลุกได้ไม่ขาดเกิน หากใจเพลินเชื่อมั่นในตนเอง คุณผู้ฟังครับ ความเหนื่อยของร่างกายไม่ได้ทำให้เราหยุดเดินได้มากเท่ากับคำว่าไม่ไหวแล้ว ที่เราบอกตัวเอง เช่นเดียวกัน ความแข็งแรงของหัวใจไม่ได้มาจากพลังภายนอก แต่มาจากคำว่ายังไหว ที่เราพูดเบาๆในวันที่อ่อนล้า จงเชื่อในตนเอง จงให้กำลังใจตัวเอง และจงรู้ว่าคุณเข้มแข็งกว่าที่คิดเสมอ เพราะเรียนรู้ฝึกฝนจึงเติบโต พบกันใหม่โอกาสหน้ากับเรื่องเล่าเร้าพลัง สวัสดีครับ